ทริปนี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้เรามาแนะนำวัดแห่งหนึ่ง นั่นก็คือวัดโพรงอากาศ วัดโพรงอากาศตั้งอยู่ในตำบลโพรงอากาศ อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา วัดโพรงอากาศเป็นวัดที่มีความสวยสดงดงาม จุดเด่นของวัดก็จะมีพระอุโบสถมหาเจดีย์ขนาดใหญ่ และพระพิฆเนศองค์นั่งปางประทานพร เมื่อเราเข้าไปถึงวัดก็จะพบกับพระอุโบสถมหาเจดีย์ขนาดใหญ่ ซึ่งหลวงพ่อสมชายได้ตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่สำคัญของทางแปดริ้ว และทางจังหวัด ซึ่งภายในด้านล่างของพระอุโบสถมหาเจดีย์ก็จะมีหลวงพ่อห้าพระองค์ ได้แก่ หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อโต หลวงพ่อวัดไร่ขิง และหลวงพ่อวัดเขาตะเครา ไว้ให้กราบไหว้ขอพรสักการะกันอีกด้วย ด้านบนก็จะพบพระอุโบสถมหาเจดีย์ เป็นพระอุโบสถที่มีขนาดใหญ่และแปลกตาไม่เหมือนใคร เพราะทางแนวคิดผู้สร้างได้ความคิดมาจากทัชมาฮาลประเทศอินเดีย ทั้งหมดมี 3 เจดีย์และเจดีย์ทั้ง 3 ก็เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำทั้งหมด เท่านั้นยังไม่พอที่นี่ยังเป็นที่ประดิษฐานพระสารีริกธาตุจากประเทศอินเดียอีกด้วย ถัดมาก็จะเป็นพระพิฆเนศปางนั่งประทานพร องค์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ภายในวัด มองมาจากที่ไกลเห็นเด่นเป็นสง่าสวยงามเป็นอย่างยิ่ง และข้างกันก็ยังมีท้าวเวสสุวรรณให้ขอพร นอกจากนั้นแล้วที่วัดโพรงอากาศยังมีความร่มรื่น มีศาลาริมน้ำ มีจุดให้อาหารปลา ลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวัน เพราะเป็นวัดที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนา และไม่มีกำแพงกั้น อากาศจึงผ่านได้ตลอด สมกับชื่อวัดที่มีชื่อว่า วัดโพรงอากาศ และนี่คืออีกหนึ่งวัดที่ผมแนะนำ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ